ฉันทำให้นายล้มลงซะ น็อกดาวน์น็อกดาวน์ เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนและเราการ์ดทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมนะครับเซเลนและครั้งนี้เราอยู่กับในเกม Vanguard Zero เองครับผม โดยในครั้งนี้ก็จะมา เรียกว่าอัปเดตของช่วงต้นเดือนมิถุนากันนะครับผม ก็แน่นอนเราก็จะเห็นว่ามี rank ซีซั่นใหม่แล้วก็กาชาใหม่ ก็จะมีอีเวนต์ข้างๆกันเอง เป็นอีเวนต์ Showdown เองของ Bermuda Triangle เอง เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปเริ่มที่ rank กันก่อนเลย มีชื่อว่า Enchanting Dragon Tamer ซึ่งของรางวัลใน rank นี้ก็จะเป็น ท่านลูเคียนเองครับผม มาถึง Legend 3 ก็จะได้เป็น sleeve ของนะครับ Maelstrom Reverse นั่นเอง แล้วก็ Legend 5 ก็จะเป็นท่านมินัสลูเคียนนั่นเองครับผมเป็น sleeve ก็ Legend 10 ก็ตาม step ของ rank จะเป็น Silverthorn Dragon Tamer ลูเคียนเองครับผม ซึ่ง เรียกว่า art นี้ก็ถือว่าโอ้โหสวยมากน่ารักมากครับผม นี่ นะครับ ก็ตามเดิมก็ Legend 20 ก็ได้ไปอีกใบหนึ่ง 30 ได้อีกใบหนึ่งแน่นอน 40 ก็เป็นเพชร 50 ก็จะได้เป็นลูเคียนนั่นเองครับผม มาดูตู้กาชาใหม่กันเลยครับผม โดยก็จะมีชื่อว่า Diva Duet นั่นเองครับผม โดยจะมีถึง3ตู้ด้วยกันในเลยนั่นเอง <laughs> นี่ครับ3ตู้1อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้จะเป็นของอีเวนต์ Showdown ที่ผมกำลังจะอธิบายในต่อไปนั่นเอง มาดูอีเวนต์กันก็เป็นนี่ครับ ตู้ที่มาใหม่ ตู้ที่1ตู้ที่2แล้วก็ตู้ที่3มันเองถามว่ามันแตกต่างกันไหมมันก็ ไม่ใช่แตกต่างกันมากฝั่งบางแล้วกัน <laughs> บางไซส์เรียกว่าจะมีแบบ เป็นพวกโมบิด้าที่เป็นฝั่ง เรียกว่าไงชุดสีขาวนั่นแหละฮะ light side นั่นแหละ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ คล้ายๆกากาไปแล้วก็จะเป็นฝั่งนัวที่เป็นชุดยังไงดีชุดสีเข้มประมาณนะฮะ dark side ประมาณนั้น <laughs> และฝั่งนี้ก็จะเป็น ก็จะไม่แยกเป็นสีขาวดำหรืออะไรก็ตามก็จะ เป็นแบบตู้รวมมาเลย อยากสุ่มถ้าเกิดเราเลือกไม่ได้ เราไม่อยากเลือกสีขาวหรือสีดำอยากได้สองสีแล้วก็สุ่มตู้นี้กันเลยตอนนี้ ซึ่งถ้าเป็นพวก clan อื่นก็อย่างเพลมูนคอฟอร์สไดเมนชันนี้ก็ เหมือนกันหมด rate ปกติหมดจะต่างกันแค่พวกอาร์โมบิด้าพวกนี้เท่านั้น นั่นเอง แล้วก็มี กาชา support ก็จะมีพวกเพลมูนคอฟอร์ดไดเมนชั่นนั่นเอง ตามนี้ผมเรามาดูที่อีเวนต์ Showdown เลย ซึ่งก็ ตอนเข้ามาหน้าแรกมันก็จะไม่เป็นอย่างนี้ครับ ตอนเข้ามาครั้งแรกมันก็จะมีให้เลือกฝั่งเป็น ไซนัวกับไซบังนั่นเอง เราก็เลือกกันไป เราต้องเลือกฝั่งหนึ่งแล้วก็เราก็ต้องเล่นไป แล้วก็จะได้ทำคะแนนเพื่อหาฝั่งที่ชนะประมาณนั้นนั่นเอง ซึ่งผมก็เลือกฝั่งเป็นไซนัวไป ซึ่งก็ผมชอบแบบพวกโทนเข้มมากกว่าอย่างนี้ <laughs> ก็นี่ครับมานี้มีคะแนน ก็แน่นอนครับ ฝั่งไซนัวก็มี 32.6 PT ฝั่งไซบางก็ 302.3 PT นั่นเอง ก็วิธีการเล่นอีเวนต์นี้ก็ เล่นในโหมด Training Ground หรือ Rank Fight ก็ได้ เล่นชนะ เราก็จะได้ นี่ collect เขาที่เอามาเป็น ค่าเข้าเล่นสลับ challenge อันนี้นั่นเอง ถ้าเกิดที่เล่นครั้งแรกก็มันจะไม่ขึ้นมา Quick Fight อย่างนี้ คือเราต้องเล่นชนะ 3 ครั้งก่อนถึงจะขึ้น Quick Fight ได้นั่นเอง ก็เราจะเล่น Training Ground หรือ Rank Fight ก็ได้ ขอให้เล่นให้ชนะ เราก็จะได้นี่มา Challenge เขาเอามาเข้าอีเวนต์นั่นเอง ซึ่งก็มันก็ดูเหมือนจะไม่จำกัดครั้งด้วย ก็คือ เราเล่นชนะเมื่อไหร่เราก็จะได้เมื่อนั้นนั่นเอง แล้วก็มาดูที่รางวัลกันเลยครับผม รางวัลที่ได้ ก็จะเป็นเรียกว่าพวกของ sleeve ของโมบิด้านั่นเองครับผม ก็ใช้ 300 ตัวต่อ1 sleeve นั่นเองครับผม อยู่ประมาณ โอเคโดยก็จะมีทั้งหมด22 sleeve นั่นเองที่ให้แลกเป็น sleeve อันนี้ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีโอเคเราก็จะแลก300 ก็จะแลกเป็นตัวนี้ กระป้อง นี่ ครบ 10 อันก็จะแลกเป็นตัวกาชาสุ่มได้ 1 อันนั่นเอง แล้วก็ถ้าครบ 2,000 อันเราก็จะได้เป็น ตัวสุ่มกาชาที่การันตีที่บรินั่นเองนี่ มาดูส่วนของภารกิจกันเลย ภารกิจก็ นี่ ภารกิจแรกที่มาเข้ามาก็คือชนะ Showdown Event 1ครั้ง ก็คืออันนี้นั่นเองนี่เล่นชนะไปแล้วก็จะได้ภารกิจนี้มา นั่นเอง ก็อันที่2อันนี้ ก็จะเป็นใช้ Showdown Event Sleeve ใช้ในการเล่น Rank Fight หรือ Training Ground ซึ่งก็คือเราต้อง ซื้อ sleeve พวกนี้ก่อนเอง ซื้อ sleeve แล้วก็เอาไปใส่ใน deck แล้วก็ไปเล่น Training Ground หรือว่าลง rank ก็ได้นั่นเอง เราก็จะได้อีเวนต์ ภารกิจนี้สำเร็จนั่นเอง ก็อีเวนต์ Time Limited เดี๋ยวก็ เดี๋ยวผมจะล่างก่อนแล้วกัน ก็สมแต้มนั่นเอง เป็นแต้มที่ผมให้ดู ตอนเข้าแรก เราก็จะได้นี่มาไตเติ้ลไซนอเพราะผมเลือกฝั่งไซนัวนั่นเอง <laughs> ถ้าคนเลือกฝั่ง ไซบังก็จะได้เป็นไซบังนั่นเอง
ล้างด้วย
5 ครั้งก็จะได้ตั๋วมา 10 ครั้งก็จะได้มาเหมือนกัน ก็เป็น ตั๋วสุ่มกาชาของฝั่งไซนัวผมนั่นเอง ก็เหมือนกันถ้า เลือกฝั่งไซบังก็จะได้ของฝั่งไซบังมานั่นเองครับผม 20 ครั้งก็จะได้มาเหมือนกันนั่นเองแล้วก็มาเริ่มดูที่การ์ดใหม่ของเดือนนี้กันเลย
โอเคครับ
เราเริ่มกันที่แคน Dimension Police กันก่อนเลยแล้วกันที่กันหนึ่งกันเลย ก็เป็น Dimension Robo Dicer Guarder นั่นเอง ก็มี skill ช่อง rear guard นะครับ ถ้า vanguard เป็น ไดยัตก็นำเข้า soul แล้วก็ ride ไดไคเซอร์ลงมานั่นเอง ก็เกรด2 Dimensional Robo ไดบาเลต skill ช่อง rear guard นำนี่เข้า soul ก็ถ้ามี vanguard เลือกvanguard บวก 4,000 จนจบ turn เอง ก็ skill ใน soul ถ้า vanguard เป็น Dimensional Robo counter blast 1แล้วก็ นำอยู่นี่เข้า ลง drop zone เอ๊ะเดี๋ยวก่อนใช่ลง drop zone แล้วก็เป็นการได้รับความสามารถนะเมื่อโจมตี retireการ์ดฝ่ายตรงข้าม1ใบนั่นเองเลยโอเค Super Dimensional Robo ไดยานั่นเองครับ ที่ช่อง vanguard รีวิดเบกซีนำ ชื่อ Dimensional Robo ที่เป็น rear guard เข้า soul 1ใบ แล้วก็ ride เกรด3 Dimensional Robo จาก deck ออกมาแล้วก็บวก 5,000 แล้วก็มี skill ที่เสริมเข้ามาก็คือจากนั้น return เกรด3จาก drop zone คุณเข้า deck ไปนั่นเอง คือนำการ์ดเกรด3จาก drop zone กลับเข้า deck ได้นั่นเอง ก็ skill ที่2ช่อง vanguard เมื่อโจมตีถ้า vanguard มีพลังเป็น 15,000 หรือสูงกว่าคีย์เข้าบวก1จนจบการต่อสู้นั่นเอง Ultimate Dimensional Robo Gate Kaiser นั่นเอง รีดเบรกเมื่อโจมตี counter blast 2จั่วการ์ด1ใบ แล้วก็ได้รับ drive บวก1เป็น triple drive นั่นเอง จนจบ battle ก็ skill ที่2ช่อง vanguard เมื่อโจมตีถ้าพลังเป็น 15,000 หรือสูงกว่า counter charge ได้หนึ่งนั่นเอง แล้วก็มี cross ride กับSuper Dimensional Robo ไดไคเซอร์ Super Dimensional Robo Shadow Kaiser นั่นเองครับ ก็ vanguard เบรกเมื่อโจมตีบวก 5,000 จนจบ battle แล้วก็ skill ช่อง rear guard ถ้า vanguard คุณเป็น ไดไคเซอร์นำนี้เข้า soul แล้วก็หาเกไดไคเซอร์จาก deck ลงมา ride นั่นเอง จากนั้นก็เก็บเกรด3จาก drop zone เข้า deck ไป1ใบนั่นเองเรามาต่อที่
โอเคผม
Aqua Force กันเลยครับผม เดี๋ยวมีตัวเริ่มใหม่ก็จะเป็นบูสตอมคาเดต มาริส นั่นเอง โอเค skill แรกก็เป็น Forerunner skill 2เมื่อตัวนี้ boost โจมตีฮิตถ้าเป็นการสู้ครั้งที่ 3 ก็เปิดการ์ด 5 ใบหาเมลสตอมเกรด3ขึ้นมือไป แล้วก็ EQ ที่เพิ่มมาก็คือแล้วก็เพิ่มการ์ดที่ชื่อเหมือนกับการ์ดที่เราเอาขึ้นมือไปเมื่อกี้กับเขา deck กันเอง Blue Storm Marine General Hermes ก็ ตีมือนั่นเองติดบูสวิมเพอร์ทัลเจลลี่ฟิส โซเดอร์เมื่อลงก็โซบลัส2และชาร์จ2ตอมแบทเทิลพินเซส คริสตัล เอลิซาเบธ เมื่อโจมตี ในการสู้ที่ boost hit vanguard counter blast 1ก็เลือก Blue Storm ขึ้นมือคุณ1ใบ Blue Storm Soldier Tempest Buster ก็เมื่อลงก็เลือก Blue Storm ในบวก 3,000 จนจบ turn Storm Marine General เกกอเรียส
บูส
ตี12,000ติด Blue Storm มันเอง Blue Storm Soul Rider Tempest Assault ก็เป็นเวลายินมือ Storm Marine General Spyros ก็ในครั้งหนึ่ง
ก็หมื่น
turn เมื่อจบการสู้นี้ โจมตี vanguard ถ้าเป็นการตีครั้งที่1หรือ ครั้งที่2จนจบ turn ก็ counter blast 1 stand ได้เป็น Mobile Battleship เคทัส ก็ใน turn คุณ โอเคถ้ามือคุณมีเกรด3อยู่บวก 3,000 ตอมคามาดากอนเมลสตอมรีเวิร์ส
บูส
ก็รีบิทเบรกล็อก rear guard 1ใบ และได้ความสามารถเมื่อนี้โจมตี ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่4หรือมากกว่า บวกพันบวกคริจนจบการ battle แล้วก็จบการ1ใบก็ retire rear guard ฝั่งข้าม1ใบ ก็คล้ายๆกับเมลสตอมร่างเก่านี่แค่บวก5,000บวกคริเข้ามานั่นเองก็ล็อก rear guard 1ใบ แล้วก็ที่2เมื่อโจมตี ใส่ vanguard บวก3,000จนจบการสู้แล้วก็มีคอร์ไลท์ เมลสตอม Blue Storm Marine General เดเมซิอัส ก็เป็น break ride นั่นเองผม เมื่อ break ride counter blast บวก10,000แล้วก็ได้ความสามารถ เมื่อนี้โจมตี vanguard ถ้าเป็นโจมตีครั้งที่4หรือมากกว่าจั่วการ์ด2ใบก็ retire ที่การของฝ่ายตรงข้าม1ใบนั่นเอง แล้วก็เมื่อโจมตีใส่ vanguard บวก 3,000 ก็มารีเนฟอร์ดากอน limit break เมื่อโจมตี ใส่ vanguard ถ้าเป็นครั้งที่ 5 ของ battle นั้นก็จั่วการ์ด2ใบ ก็ที่2วันนี้โจมตีถ้าเป็นครั้งที่ 3 หรือมากกว่า ก็บวก 2,000 จนการสู้จนจบ turn สตอมารีนเจเนอเรล
บูส
ไลซันดรอส หนึ่งครั้งหนึ่ง turn ก็จะก่อนสู้ที่ตีใส่ vanguard ถ้าเป็นคันวีครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สอง counter blast stand ได้ไททันออฟ
ของ
แคปเทอร์นิ่งอาร์ม ก็ บวก 4,000 ยืน vanguard
โอเคครับ
เรามาต่อที่เพลมูนกันเลยโอเค ที่ตัวเริ่มนั่นเองสายซิลเวอร์ทอน ซิลเวอร์ทอนวิเทเมอร์ เอเมล ก็ skill นำเข้า soul ดูการ์ด5ใบ นำทิเวอร์ทรอนที่เป็นเกรด1 2 3 ที่เกรดแตกต่างกันนั่นเองเข้า soul มูนนั่นเองแบบนี้ซิลเวอร์ทอนแอสซิสแทนเซลมาเมื่อลงทำการเป็นซิลเวอร์ทอนนำ rear guard ใบอื่นที่เป็นซิลเวอร์ทอนเข้า soul แล้วก็เรียกซิลเวอร์ทอนที่ไม่ใช่เซลมาออกมาจาก soul เอส จักเกอร์ เมื่อลงจาก soul soul blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบไทรลอปทัมเบอร์ เมื่อลงจาก soul ก็ soul charge 2บัสซี่บันนี่ skill ใน soul เมื่อ rear guard ของคุณ ลงมาจาก soul ใน turn คุณ สามารถเรียกอย่างนี้ออกมาจาก soul ได้ แล้วก็ได้รับความสามารถถ้า เรียกการ์ด ถ้าคุณ เรียกการ์ดใบนี้ก็ จนจบ turn ก็นำ unit เข้าชั่น
ได้โซ
เอง ก็จาก soul ก็บริการใบอื่นของคุณลงมาจาก soul ใน turn คุณ สามารถเรียกการ์ดนี้ออกมาจาก soul ได้ก็ถ้าเรียกก็ จบ turn ก็นำกลับเข้า soul นั่นเองซิลเวอร์ทอนแล้วก็เอ็มเพสวีนัสลูเคีย limit break ในหนึ่ง turn counter blast 2ดูการ์ด2ใบ นำ การ์ดที่ดูนั้นเข้า soul ได้ แล้วก็เลือกซิลเวอร์ทอน จาก soul ของคุณ เกรดรวมกันไม่เกิน 6 ออกมาได้นั่นเองการ์ดปืนคุณลงจาก
เมื่อเด็ก
soul บวก 5,000 จนจบ turn แล้วก็ cost life เป็น ซิลเวอร์ทอนแล้วก็เทเมอร์ลูเคียไนเมดอลแคโร
นั่นเอง
เป็นนี่ vanguard counter blast หนึ่งก็นำ rear guard 2ใบเข้า soul เรียก rear guard 2ใบจาก soul ออกมา แล้วก็เมื่อถูก boost บวก 3,000 จนจบการต่อสู้ดูที่มือไม่ได้ไทเกอร์เลยครับผม
ครับนั่นเอง
เดี๋ยวเริ่มที่ ดูโอ เลเวอร์ซิงเกอร์ดาริงนั่นเองครับผม ก็ skill ช่อง rear guard เมื่อนำนี้เข้า soul แล้วก็ นำดูโอที่เป็นติดชื่อ rear guard ขึ้นมือนั่นเอง แล้วก็เลือกการ์ดที่ชื่อมันกับที่ถูกนำขึ้นไปเมื่อกี้ ขึ้นมือด้วยเหมือนกัน เนี่ย Dark กับ Light นั่นเองชื่อเหมือนกันนะครับแต่แค่ โทนเข้มกับโทนสว่างนั่นเองดูโอทิซ่า
ก็พิซึม
ก็เมื่อ Attack ในการสู้ที่ boost โจมตีฮิต แล้วก็นำ rear guard ของคุณ นำอย่างนี้ขึ้นมือได้โอเค ก็เหมือนเดิม Dark Light นั่นเองโอ้
ดู
เทสเตอร์ ฮันเตอร์ สวานนี่ นำเข้าโซ่เลือดกลางคุณไงบวก 3,000 จนจบเทิร์นนั่นเอง มีดักอะไรเหมือนกันหนึ่ง โก้แพทิส ฮิต ฮิตอรี่ ที่พีท เคสกิลเมื่อถูกนำกลับขึ้นมือทำกลับเป็นดูโอคาร์บันหนึ่งจุกกันหนึ่งใบ แล้วก็ ถ้ามีพีท คนนี้ อยู่บนมือ3ใบก็คัตชาร์จหนึ่งได้นั่นเอง ก็ดาร์กไลท์แล้วก็เป็นเพอร์เฟกต์การ์ดเองครับพิซึมดูโอ อาเรีย นั่นเอง ดาร์กไลท์ดูโออัพเตอร์ทีพาราน่า ก็เป็นติดชื่อดูโอ ก็ตีหนึ่งมือนั่นเองผม ดักอะไรดูโอดรีมไอดอลเมนนั่นเองครับผม ก็ ถ้าเป็นมันกลายเป็นฟาซิฟิก้าบวก 3,000 นั่นเองผม ดักอะไรดูโอเคลีย พาราโซ คูล่า เมื่อลงโซบัส2เข้าได้ชาร์จ2ดักอะไร ดูโอแพตตี้ฮอนยูโร เมื่อลงโซบัส2จั่วการ์ดหนึ่งใบ ดักอะไร ดูโอ ชายนิโทน ซิโกล่า ก็เมื่อนี้ถูกนำกลับขึ้นมือเคาน์เตอร์บาร์ เลือกโลกิตหนึ่งใบบวก 4,000 จนจบเทิร์น แล้วก็ ถ้ามีซิโกล่าอยู่บนมือ3ใบเข้าชาร์จ1ดักอะไรดูโอ บิทเอียลูลู ออโต้เรียกาดเมื่อ ลงถ้ามีลูลูอยู่บวก 2,000 ลูลูทั้งหมดจะบวก 2,000 นั่นเอง ดักอะไรน้องแมวกับน้องตายดูโอแฮปปี้เดียรี่ เชอรี่ เมื่อถูกนำกลับขึ้นมือคาร์บาร์1โซชาร์จจั่วการ์ดหนึ่งใบ ดักอะไรดูโอยามอก หนึ่งครั้งหนึ่งเทิร์น เมื่อเลกาบือของคุณถูกนำกลับขึ้นมืออยู่ในบวก 3,000 จนจบเทิร์น ดักอะไรมินิฮาร์ด
ดูโอ
โทน เรียกการ์ดพวกนี้โจมตีฮิตแวนการ์ดเคาน์เตอร์บัสหนึ่ง โอเคนำเรียการ์ดที่เป็นชื่อดูโอของคุณกลับขึ้นมือหนึ่งใบ แล้วก็หาการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับอยู่ที่ถูกนำขึ้นไป หนึ่ง เมื่อกี้กลับขึ้นมือด้วยเหมือนกัน
โอดรีม
ดักอะไรไอดอลซานะ ในเทิร์นคุณถ้าแวนเป็นฟอสซิฟิก้าบวก 3,000 ดักอะไรดูโอเคลฟี่ จ็อกกี้ซิดดายา ในเทิร์นคุณถ้าแวนการ์ดเป็นดูโอบวก 3,000 ดักอะไรโอบลูมารีน ชาดูโอ เทเมส Auto rear guard เมื่อถูกนำกลับขึ้นมือ ถ้าเป็นการคุณบิโด counter blast 1จั่วการ์ด1ใบ ก็ถ้ามีเทเมส3ใบ counter charge 1
ดักอะไร
ดูโอเมจิคอลมิกชาเวน Vanguard rear guard เมื่อโจมตี hit counter blast 2จั่วการ์ด1ใบ
ดักอะไร
ซึมดูโอชานี่ เมื่อลง counter blast 1นำ rear guard ของคุณ1ใบกลับขึ้นมือ
ดักอะไร
ดูโอทอยบ็อก เมนาม เมื่อลงถ้า vanguard คุณเป็นดูโอ rear guard เมนามของคุณทั้งหมดบวก 2,000
ดักอะไร
ดูโอไวท์คริสตัลริก้า เมื่อถูกนำกลับขึ้นมือ soul blast counter charge
ดักอะไร
พิซึมดูโออาวอน เมื่อการ์ดอื่นของคุณถูกนำกลับขึ้นมือนี้บวก 3,000
ดักอะไร
โอสเต็กสตอมโลลิ รีดเบรกโซบาร์แล้วก็เพอร์โซนาบลัส return rear guard ที่เป็นดูโอของคุณขึ้นมือ แล้วก็ เพิ่มการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับอยู่นี้ถูกนำขึ้นมือไป2ใบกลับขึ้นมือด้วย ก็เมื่อนี้โจมตี ทิ้งการ์ดดูโอชื่อเหมือนกัน2ใบบวก 5,000 critical บวก1จนจบ turn แล้วก็ counter blast 2บวก 1,000จนจบ turn
ดักอะไร
ดูโอ เทมเทชัน เร รีดเบรกเมื่อโจมตี วีนี้ได้รับความสามารถ เมื่อจบการต่อสู้ที่ยูนิตนี้โจมตี counter blast 2ทิ้งการ์ดชื่อดูโอที่เป็นชื่อเหมือนกัน2ใบ แล้วก็ stand จั่วการ์ด2ใบบวก 5,000 จนจบ turn ก็เมื่อนี้โจมตี vanguard soul blast 1 return rear guard ดูโอหุ่นใบกลับขึ้นมือ
ดักอะไร
ดูโอทูซิสเตอร์เมีย เมื่อถูก ride ทับ break ride บวก10,000ได้รับความสามารถเมื่อยูนิตนี้โจมตี counter blast 1 return rear guard ของคุณ กลับขึ้นมือ แล้วก็ call การ์ด2ใบจากมือลงมา ใน turn คุณ ถ้าเข้าคุณมี rear guard 4ใบและมากกว่าบวก 3,000
ดักอะไร
ดูโอ เดลิเชียสเกิล ซีอาโน Limit Break เมื่อเริ่มต้น main phase counter blast 1นำ rear guard ชิโอของคุณ1ใบกลับขึ้นมือ rear guard ของคุณที่มีชื่อเหมือนกันกับที่เลือกเมื่อกี้กลับขึ้นมือด้วยเหมือนกัน ก็ถ้าคุณนำ rear guard กลับขึ้นมือบวก 3,000 จนจบ turn ดาไล ดูโอฟลาเวอร์เกิลลิลี่ เมื่อนี้โจมตี vanguard counter blast 2นำ duo rear guard ของคุณกลับขึ้นมือ1ใบ แล้วก็นำการ์ดที่มีชื่อเหมือนกันกลับขึ้นมือด้วย แล้วก็ถ้ามี rear guard 4ใบหรือมากกว่าบวก 3,000 จนจบ turn ได้ไรดูโอสวีท อาไรที่ อาวิเลเน่ เมื่อนี้โจมตีบวก 5,000 จนจบการต่อสู้ แล้วก็เมื่อลง counter blast 2จั่วการ์ด2ใบ นำการ์ด rear guard ของคุณ1ใบกลับขึ้นมือ ได้ไรดูโอ เลดี้คาเทียร์ ซารีนา เมื่อโจมตี ทิ้งการ์ดของคุณ1ใบบวก 5,000 ได้ไรจบไปแล้วครับสำหรับ การ อัปเดตทั้งหมดของในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนั่นเองครับผม ขอให้ทราบกันจะมีกาชาใหม่ก็แรงใหม่ แล้วก็มีอีเวนต์ใหม่ของโมบิด้าเข้ามาเองผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับใครที่เข้าใหม่ ก็ขอยินดีต้อนรับนะครับผมฝากกดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเราด้วยนะครับผม ก็สำหรับถ้าใครมีคำถามอะไรก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับผม ก็สำหรับกาซิโร่ในการรีวิวครั้งนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ